อันนี้เลี้ยงงัวเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เลี้ยงงัวบ่ได้ไปขายลอตเตอรี่จ้าก็เลยเลี้ยงงัว ตัวนี้ก็แม่บุญรอดที่เคยป่วยแล้วก็ลูกก็ได้แต่ว่ามันจะจ่อยอยู่จ้า นี่ค่ะตัวหนึ่งค่ะ แล้วก็สิมีทั้งนั้นอีกไก่ ในสวน เบิ่งอีกตัวหนึ่งค่ะอยู่ทั้งสี่ ไก่ ไก่ก็เต็มเลยไก่ก็เต็มเลยตัวหนึ่งตัวนี้ ขาแดงน้อยลูกปีศาจแดงนี่ก็ซื้อมาแต่น้อยๆก็จอยจ้ะหญ้าบ่มี หญ้าบ่มีหญ้าจ้า แดงน้อยแดงน้อยมันเป็นสองตัวอยู่ทั้งนี้สองตัวจ้า แต่มันสิอยู่ทั้งทุนอีก สองตัวจ้ะ บ่ได้ไปทางใดอยู่เลี้ยงงัวจ้ะมื้อนี้อยู่เลี้ยงงัวย่าภูผา เลี้ยงงัวจ้า ฝั่งนี้ก็ สองตัวเดี๋ยวสิไปเบิ่งทางพุ่นอีกยังมีอีก สองตัวจ้าไว้ข้างบ้านข้างนั้นอีกอยู่ เป็นหมู่ยายนำแล้วก็เลี้ยงงัวนำจ้านี่งัวกินหญ้าอยู่จ้ะ เลี้ยงงัวเด้อค่ะเด้อ มาภูผาเลี้ยงงัวนะคะเนาะ มาภูผาเลี้ยงวัวเลี้ยง ดูไก่สิไก่ก็เยอะแยะเลยจ้า ได้หน่อยไก่ท่านพันธุ์พื้นบ้านเฮานี่ ไก่ตัวน้อยๆแน่ๆจ้า พาไปเบิ่งว่าทางนี้อีกสองตัว ตัวนี้แม่แดงแม่ขอกแม่แรงแม่ตั้งแต่ก่อนหมู่คนตัวนี้ แต่พอท่านท้องอีกนี่มันได้ลูก หลายโตละสามสี่โตแล้วตัวนี้ เลี้ยงให้เพิ่นไปไว้จั่งซี้แหละ เพราะว่า มันเป็นงัวแม่คอก นี่จ้ะ นะคะงัวแม่แดงจ้ะงัวแม่แดง กินหญ้าเลยลูกจ้ากินหญ้า งัวแม่แดงตัวนี้ตัวหนึ่ง สิมาทางนี้ค่ะมาทางนี้ยังอีกตัวหนึ่งอยู่ทางนี้ มีฝั่งนี้เอามาเลี้ยง สี่โต้จ้ะ นี่เลี้ยงสี่โต้จ้า กินหญ้าดีอยู่แต่พอค่อยได้ออกลามเลี้ยงไปขายลอตเตอรี่กับบ่ได้เบิ่งเอาเหาะ นี่จ้ะตัวหนึ่งเป็นสี่โต้ค่ะมื้อนี้เลี้ยงงัว สี่โต้ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะก็กินหญ้าดีได้แต่ผอมตัวนี้ท้องแล้วค่ะ ท้องได้สามสี่เดือนแล้วจ้ะห้าเดือนแล้ว ท้องแต่เดือนเมษาค่ะ ค่ะอีแดงตัวหนึ่ง อันนี้แม่ รถตกรถเป๋ ขาเป๋นี่ตะกี้ขาเป๋เดี๋ยวนี้ย่างได้คือเก่าแล้วจ้ะ ดีแล้ว ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งนะคะเด้อว่าคันบ่ได้ไปขายลอตเตอรี่ยายก็เลี้ยงงัวอยู่บ้านจ้ะเลี้ยงงัว ตัวน้อยๆก็ขังไว้อยู่ในคอกนะคะคือสุดคลิปที่ให้เบิ่งนะคะก็มีงัวน้อยนำกินหญ้ากินฟาง อันนี้งัวกลุ่มนี้ก็บ่ค่อยได้เอาออกค่ะอยู่แต่ใน อัน คอกมันโลม อันดินปุ๋ยหลายโพดโลมแห้งโลมเพียงหัวเข่างัวแล้วก็ มันก็เลย จ่อยหมดงัวบ่ได้นอนได้หลับก็จ่อยจ้ะ นี่แหละค่ะชีวิตชาวนาชีวิตคนบ้านบ้าน ค่ะนอกจาก เลี้ยงงัวก็ มีโอกาสก็ไปได้ค้าขายเขาไปอยู่ในตลาดก็เขาไปตลาด ค้าขาย พอได้กินได้ใส่ไปจ้ะ เลี้ยงแต่งัวงัวก็บ่มีราคาก็เลย แบ่งรับแบ่งสู้ค่ะมันจ่อยมันผอมมันโตก็ จ่อยก็ตายไปก็มี กินหญ้าบ่อิ่ม ล้มป่วยไปก็มีเด้อค่ะ จักสิจั่งใดของมันบ่มีราคาเนาะค่ะเนาะเลี้ยงมาก็ลิตนก็บ่ค่อยอยากขายก็เลี้ยงไปจั่งซั้นล่ะค่ะ ก็ ซั้นเด้อค่ะจั่งถ่ายมาให้ เอฟ ซี เบิ่งชมเด้อค่ะเด้อนี่ล่ะค่ะ ชีวิตบ้านนอกบ้านนา เลี้ยงงัวอยู่บ้านจ้า งัวอยู่บ้านนะคะเนาะ งัวอยู่บ้านเรา ก็วันนอกจาก อัน ถึงหน้ามื้อขายหวยก็ไปขายหวยอยู่ตลาดจ้ะไปขายลอตเตอรี่นะคะ ไปขายอันนี้ขายลอตเตอรี่ของรัฐบาลนั่นแหละค่ะ ซื้อเพื่อ